อื้อหือโคตรห่วย โอเค อือหือ รอโหลดไป นั่นแหละ <laughs> ตามนั้นคงเห็นนะปกเกมก็คงจะรู้แหละว่าเกมอะไรอะนั่นแหละก็ไม่พูดมากคำเพลงแล้วกันก็น่าจะรู้ๆกันแหละถึงจะแบบเปลี่ยนเป็นหน้าหน้าแบบถึงจะเปลี่ยนเป็นจอดำยังไงก็น่าจะรู้แหละเพราะว่าแบบปกคลิปมันบ่งบอกแล้วก็เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเองบีก็นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเอ่อ Call of Duty นั่นเองนะผมซึ่งเอ่อไอ Call of Duty เนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมว่ามันมี map โดดร่มหรือเปล่านะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปศึกษาวิธีการเล่น Call of Duty นะแต่เคยเล่นอยู่สมัยก่อนนะผม ผมเคยเล่นอยู่ มั้ง <laughs> เคยเล่นใช่คำว่าเคยเล่นของผมนี่แบบเคยเล่นจริงนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอืมอะไรอะไรอ่ะ อืม คืออะไรอ่ะเฮ้ยของดีนี่วะ อืม ก็คืออะไรอันนี้ไม่รู้จริง <laughs> ช่างแม่งเหอะ เราไม่สมควรไอ้แบบอะไรแบบนี้เว้ยซึ่งเอิมนั่นแหละตามนั้นอะไอ้ที่แบบเอิม Call of Duty เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะมีคนชอบดูหรือเปล่าก็นั่นแหละแต่ที่มาเล่น Call of Duty มีเพราะอะไรหรอกไม่มีเกมอะไรจะเล่นละรู้สึกว่าเล่น Roblox อาร์ วี Free Fire กลับไปกลับมาเนี่ยผมรู้สึกมันไม่ค่อยทันใจสักเท่าไหร่นะก็เลยมาเล่นไอ้เนี่ย มาเดี๋ยวเราจะเล่นปืนที่แบบมันดูมันๆกันเลยนะผมโหลดเสริมก็ยังโหลดไม่ครบเลยพูดตรงๆผมจะดูจากเออ ดูจาก damage แล้วกันนะ มาใช้ปืนนี้ก็ได้อ่ะส่วนปืนพกก็ผมเอาเป็น ของพกเอาเป็นอะไรดี ของพกอันนี้มี อาร์ พี จี กับเอิ่มบาซูก้าผมเอามีดแล้วกันเอามีดเอาผม damage สองร้อยนัดเดียวตายนี่มันมันโหดน่าดูมาปืนเรามาอัปเกรดกันหน่อยนะอัปเกรดปืนได้ปะอืมอัปเกรดปืนได้อัพทั้งหมดเลยครับเวลแปดอัพไปเลยหมดตูด <laughs> มาซึ่งเออไม่แน่ใจเหมือนกันนะขอแต่งปืนแป๊บนึงนะครับผมคนที่เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่รู้กับไอ เกม Call of Duty เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมน่าจะไม่มีโดดร่มมั้งถ้าพูดหรือเอออะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยกูกูไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้เกมเนี้ย พอดีว่าเล่นก็ไม่ได้รู้เลยนะก็แค่รู้ไปเฉยว่าผมเล่นไปวันๆนึงอะรู้แค่นี้เลยอะ มาส่วน Call of Duty มันมีแบบโดดร่มหรือเปล่า นั่นสินะมันมีโดดร่มหรือเปล่านี่ปะ นี่ไงโดดร่มสุดมัน แล้วชื่อผมก็โคตรห่วยเลยชื่อนี้เราเปลี่ยนเออเราเปลี่ยน character ได้ปะ เราน่าจะเปลี่ยนได้นะผมเรากดตรงไหนก่อน เราต้องกดตรงไหนวะถ้าเราจะเปลี่ยนของเนี่ยเราจะกดตรงไหนนี่ใช่ปะ โอ้โหไม่รู้กดมั่วแล้วจังหวะนี้มาเราหาวิธีกันมาโอ้โห อืมไอโหมดซอมบี้นี่เคยเล่นครับสมัยก่อนมันโคตรมันเลยโหมดเนี้ย ครับครับไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่เล่นเออหยุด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 กูไม่เล่น โอเค <laughs> โอ้ยแล้วยังไม่รู้ไงวิธีการเปลี่ยนตัวละครเนี่ยอ่าเราอยากเล่นแบบโดดร่มนะผม ก็ให้กูเล่นเถอะเพื่อนมาแล้วแก้ตรงไหนอันนี้หรือเปล่าใช่ตรงนี้นั่นเองโยโย่ ว่าไงน้องรักมาเปลี่ยนเลยครับผม เราจะเอาเป็นตัวอื่นนะผม skill เอิ่มเราเป็นตัว นี้แล้วกันชุดดูเท่ดิก็ใช้งานนะผม skin หรืออวตารไม่มีนะผมเอาอันนี้แหละอะ ส่วนปืนผมเอาเป็นปืนเอิ่ม ใช่ไหมมันแบบโดดร่มมาเนี่ยกูเริ่มลางสังหรณ์ใจแปลกๆแล้ว เอานี้มาเลยครับอันนี้คืออะไรไม่รู้อัดกดด้วยเลยคืออะไรไม่รู้กูกดมั่วๆมาก่อนส่วนปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับผมก็เอาเป็นปืนเอิ่ม เออปืนปืนนี้แล้วกันอ่าเป็นปืนช้านะผมประมาณนี้มา เป็นปืนอะไรไม่รู้แต่ที่รู้กูเอามาก่อนมาส่วนระเบิดนะผมเราเป็นเอาระเบิดนี่นะผมแล้วก็ skin ติดตั้งเป็นนี้อ่ะ ตามนี้นะผมแล้วก็เอิ่มรถยานพาหนะเราเอาเป็นรถจิ๊บแล้วแหละอ่ะ มันไม่มีอะไรให้ดูนะผมอันเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้โหลดเสริมไงส่วนล่มนี่ก็มีอยู่แล้วก็นั่นแหละอ่ะตามนี้อ่ะกดเลยครับโซโล่อือหือมาเลยครับวัยรุ่น ใช่ map โดดร่ม ซึ่งอันนี้เพิ่งมารู้นะครับผมอันนี้กดมั่วๆแล้วรู้นะถ้าเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยพอดีกูปรับไม่ได้เหมือนกันนะอ่ะ ก็ต้องทำใจยอมไปเดี๋ยวรับนิดหนึ่งกำลังตอนนี้กำลังอยู่ในเกมเอิ่มในคอมเครื่องอีกเครื่องหนึ่งกำลังเอิ่ม Roblox อยู่นะผมก็
こんにちは、戦士さん。まずは自己紹介させてください。
รอไปดีไว้พี่ มาแล้ว
私はカリーナ。
แบบโดดร่มเราก็มีอนิเมะด้วยชอบเลยครับ
グリフィンの後方幕僚で、手短に言えば、
รักเลยรักแบบเลย
このエリアで深刻なコーラップス液漏れ事故が発生し、広範囲においてコーラップス粒子汚染が観測されています。
อาชีพใช่ไหม เอาอาชีพนี่แล้วกันดูเท่
緊急事態です。
แล้วเล่นต่อกับปืน
選手の皆さん、
ปุ่มน้อยมากเลยเราจะกดตรงไหนดีกดคำว่าตั้งค่าใช่ไหม
この密閉環状変更カプセルを使って、汚染エリアに漏れたコーラップス液を回収してください。
ยิงทั้งหมด เออกูกูปรับแบบเป็นกำหนดเองแล้วกันปุ่มไอ้พวกเนี้ย อะไรครับเนี่ยนี่ปุ่มอะไรอะแล้วแม่งทำไมมันมาซ้อนกันอยู่เนี่ย พี่ กูควรดีใจหรือว่าควรงงก็ไปปุ่มพวกเชี่ยนี้ดิ มันเล่นไงอะปุ่มไอ้เนี้ยไม่เข้าใจอันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้อ่าเดี๋ยวย้ายมาก่อนไอ้ปุ่มไอ้เชี่ยนี่ก็ปรับไม่ได้อีกโอ้มันทด มาปุ่มยิงโอ้โหปุ่มยิงปรับขนาดเลยน้องรักปรับขนาด พี่ เฮ้ยกูจะมาปุ่มเกมเองเพื่อนให้กูปรับเถอะเออมาค่อยปรับไปนะผมเราเอ่อทุลักทุเล ปิดไปเลยอันนี้ได้ปะเรียกปิดมึงเถอะว่าเกกามาก น่าจะเริ่มเล่นละมั้ง Call of Duty เฮ้ยยังตั้งค่าไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบเดียวกันด้วยตั้งค่าไม่เสร็จมึงก็เตะกูออกมาเลยโคตรรับไม่ได้ นะ มาแล้วโคตรหล่อเหมือนชุดเหมือนกันหรือว่ากูไม่โหลดเสริมไม่รู้มาเลยวัยรุ่นอืม ใครก็ได้นำโดดทีที่ไม่รู้ที่รู้ไม่ใช่กู ไปเลยนำโดดที่เพื่อนไม่นำโดดนำโดดทีเฮ้ย ย้ายคนนำโดดไง เอ้ยไม่อยากโดดเอง ย้ายไงอ่ะ
み ょ
We can land here. Here we go.
ใครจะเป็นนึกอะว่าผมจะได้เป็นคุณตำรวจเราไปหาแมวกันดีกว่านะผม ไปเลยน้องรักไอ้ Call of Duty นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพีทีเล่นมันจะแตกต่างหรือว่าพิสดารอะไรกับเพื่อนก็ไม่รู้นะดิ่งมาด้วยความเร็วผมมาเลยแคมปิ้งที่เกี่ยวแมว เป็นไงก็ไม่รู้ เงาอ๋อเป็นลานสเก็ตนะผม โคตรเท่แล้วไม่มีคน หาของเลยเพื่อนมีมีดในกำมือเนี่ยทำอะไรได้ ไม่มีของให้เราปะเนี่ย ประเด็นมันไม่มีเสียงตีนด้วยไงเฮ้ยอะไรอะ แมว หมาหรือเปล่า
やあ
เป็นที่อะไร <laughs> เฮ้ยอะไรเอ้ยปุ่มอะไรอะกูโฟกัสกับกูเฮ้ยอะไรอะ
やあ
เออ ปล่อยกูไป <laughs> คืออะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยได้อยู่นะ Call of Duty เนี่ยมาเล่นในโหมดเนี้ยลง rank ปะเนี่ยใช่น่าจะลง rank นะผมด้านหน้ามี rank อยู่นะจำได้จำได้แล้วเก็บของตรงนี้อ่ามาเก็บของครับผม ไม่ได้ถือว่าเล่นขั้นเทพนะผมส่วนชื่อก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยก็เศร้าเลยนะมาเดี๋ยวรอเอิม Call of Duty นี่ไม่อยากเติมอะมันมันไม่ค่อยมีอะไรให้เติมอะ ไม่หมายถึงเงินอะไม่มีให้เติม <laughs> เพิ่มตรงนะถามว่าเติมได้ไหมเติมได้นะผมแต่ต้องเก็บเองนี่ถ้าจะเก็บเองก็ได้อยู่เลยอะไม่ได้ขัดนะผมแต่น้องๆอยากให้ผมเติมหรือว่ารีวิวอะไรต่างๆนานาในเกมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจไง เอิมทุกๆเกมผมเติมได้นะผมนอกจากเอิมต้องดูก่อนว่ากูเก็บเงินได้หรือเปล่า นอกจากมีสองกรณีนะผมเก็บเงินเองกับผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน เนี่ยแล้วมันก็ได้กำไรนะจากการทำ YouTube เนี่ยก็นั่นแหละตามนั้น มาก็เข้าใจกันนิดนึงนะครับผมผมก็แบบเป็นหน้าใหม่ไฟแรงนะไฟแรงก็ก็น่าจะไฟแรงอยู่แหละหนึ่งเดือนทำคลิปไปสี่สิบกว่าคลิป มันไฟแรงเกินไปหรือเปล่าหรือว่าผมแบบทำคลิปตัดต่อกากหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นผมไม่ได้ตัดต่อ อะไรเก่งเทพ
The revived flight will arrive in one minute.
เวอร์อะไรขนาดนั้นผม ก็ตัดต่อผมก็แบบพูดตามตรงนะถ้าคอมอ่ะมันเล่นเกมในเอิ่มในโทรศัพท์ได้เนี่ยผมบอกแค่นี้เลยผมจะเล่นไอ้เกมที่นี่รัวๆเลย เฮ้ยกระเป๋าเอิ่ม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอาระเบิดมาก่อน กระเป๋ากูจะเต็มหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนปืนครับผมมาปืนปืนลูดสองกระบอกไม่เอานะผมแล้วหาปืนแล้วไอ้ตู้นี้เป็นตู้เอาปืนหรือเปล่า เอส เค เอส นะผมมาเราเล่น เอส เค เอส ดีกว่าเกมนี้ มาตู้สุ่มเอาของดีๆมาให้หน่อยเร็วอืมปืนอะไรเนี่ย เออใช่ใช่ผมจำได้ว่าปืนเนี่ยเวลาสุ่มมันจะมีระดับขีมันจะมีสีของระดับปืนอยู่นะจำไม่ผิดนะ มันจะมีอยู่นะแบบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์
Chip terminal is almost ready.
แสงขึ้นมาเป็นสีม่วงเนี่ยเออมันจะมีประมาณนี้นะผม อันนี้ perk เหรอเราใส่ perk ปืนมาเป็นกล้ามนะครับผม กล้ามนี้น่าจะยิงแรงมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยเล่นเลยพูดตรงๆ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบเรายิงคนอะไรต่างๆนานาเลยก็ได้นะผมเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกไงก็ไม่รู้เปลี่ยนของแป๊บ โอเคเราตัดไปเลยน้องรักไปเลย
The safe zone is collapsed.
let's go กลับมาถ่ายแล้วโอ้โหพอดีว่าขับฮอนะน้องรักขอโทษด้วยโอ้โหไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายช็อตตอนขับฮอมาให้ มาแล้วไอ้น้องรักเราจะเอาเครื่องบินชนแม่งเลย
The revived flight will arrive.
ตายหมดลำครับผม มาเลย ไม่รู้เหมือนกันเฮลิคอปเตอร์ผมคิดว่ามันจะขับยากกว่านี้นะ
Airdrop has been delivered.
มาเลยครับไอ้น้อง พูดอะไรของกูวะเนี่ย อ้าวเฮลิคอปเตอร์สองลำก็สวยดีครับน้องอยู่นี้ ไปเราไปรับเบอร์สองกันดีกว่าบินสูงเกินบางทีเดี๋ยวเราลดความต่ำลงมานะ ลดระดับมาประมาณนี้อ่ะ นี่ บินค่อนข้างสะดวกแล้ว เราทำยังไม่ได้ยิงคนเลยนะผมเดี๋ยวลงไปจอดรับเพื่อนแป๊บนึงนะ พอพอแบบรู้ที่กันจอดอยู่มั้งนี่จอดค่อยๆลงมานะ นี่ค่อยๆชะลอ อืมไปเลยครับเราไปยิงคนกันดีกว่า หาคนแป๊บนึง คนมันอยู่ไหนอะประเด็นนะเพื่อนมึงยิงก็จริงแต่กูไม่รู้ไงว่ามึงยิงคนตรงไหนเนี่ย แล้วเบอร์สี่มึงจอดหอเป็นไหนเพื่อน มีคนยิง อยู่ไหน คนอยู่ไหนนะพวกมึงยิงไอ้นั่นกูเห็นละ เดินเดินเดินมาเลยน้องรักยิงแม่งเลย ยิงแม่งดีรออะไรล่ะกูทำอะไรของกูเนี่ย จอดเลาะจอดฮอจอดฮอ ลงมาช้าเลย โอ้ยยิงอะไร วะเนี่ยโอ้โหซองลูกซองกูกากมาก กูน่าจะกากอีกแหละไม่น่าหยิบซองมาเลยเปลี่ยนปืนแป๊บ เอ่อเอากระสุนมานะตามนี้มาเราได้ปืนแล้วไม่น่าเอาซองมาเลยปืนแม่งเหมือนกันสองกระบอกเลยโคตรห่วย โอ้โหกูทำอะไรกูเนี่ยกูขับหอดีกว่าไป โอ้ยเดี๋ยวปั๊บแป๊บนึงตั้งค่าแป๊บเราตั้งค่าได้ปะตอนนี้โอเคตั้งค่าแบบยิงอัตโนมัติให้เลย เอ่ออะไรกูไม่ปรับละกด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 ใช้งานกราฟิกนี้อะ เฮ้ยหยุด stop หยุดมึงโอเคกูเด้อเออมา เดี๋ยวลงไปรับเพื่อนแป๊บหนึ่งมีไงเพื่อนมึงอยู่นี่ไงเจอ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อร่างปลอมไม่สัตว์กูก็ตกใจหมด ไอ้เหี้ยคิดว่าแต่คนกูผิดเองนะกูกาก ไอ้น้องเข้าใจกันหน่อยมา เจอกูไอ้สัตว์มาเลย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยโดนด้านหลังมีคนปล่อยโดรนไว้ นี่เรียบร้อยเพื่อนสวยงาม ไอ้กล่องเป็นขอบม่วงด้วยโคตรเท่เลย เฮลิคอปเตอร์กูจะระเบิดแล้วไอ้น้องรัก ขึ้นมาเถอะเพื่อนฮอลิกูจะแตกแล้วเพื่อน เฮลิคอปเตอร์จะแตกกูไปแล้วไอ้น้องรักแล้วเพื่อนอีกคนนะ โอเคเพื่อนอีกคนมาแล้ว มาเดี๋ยวเราไปเข้าวงกันเลยนะผมขับฮออะไรของกูเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปร้อยคนต่อเลยผมเราใช้ ทีมฟ้าอากาศนะผม มาหาจุดที่มันมี airdrop ตกนะผม airdrop น่าจะเป็นรูปฟันเฟืองด้วยใช่รูปฟันเฟืองด้วย ชิป เออเพื่อนมึงส่งเลยกูก็ไม่เห็นเหมือนกัน sorry มาก มาผมเราจะมาจอดตรง airdrop รอ airdrop มานะ แอด airdrop ทางไหนนี่ airdrop ทางนี้มา airdrop ใกล้ๆเนี่ยอะเดี๋ยวเราบินไปใกล้เลย นี่ปะตรงนี้ใช่ตรงนี้นะผม ลงจอดวาง ค่อยๆลงนะผมเราจะลงแบบเร็วๆไม่ได้ โอเคมาเราจอดหอเรามาฟาร์มของดีกว่าไหมน้องรัก เราได้บ้างโอ้โหปืนกระสุนปืนอันนี้เราได้ ปืนสองอันเราได้สองอันนะผมคุ้มค่าอยู่ไปไปต่อเลยน้องรักเพื่อนมึงทำหอจริงดิไปเลยเพื่อน มากูขับเองก็ได้มา เดิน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 เพื่อนไม่ขับกูขับเอง
Vehicle is about to explode.
อื มอะไรครับเนี่ยรู้สึกว่าผมไม่มีประโยชน์เลยนะรู้สึกเกมเนี้ย
The revived flight will arrive.
รู้สึกแค่ขับฮอเล่นๆแล้วกูแบบ มันแน่นอน มาขอขอสถานที่ที่แบบไปขับฮอชนคนหน่อยได้ปะ เราจะขับฮอชนคนนะผมเราสุดนะผมสุดพอ มาเลยวัยรุ่นคนอยู่ไหนเอ้ยน้องรัก คนมึงอยู่ไหนก่อน
The airdrop is coming.
เดี๋ยวกูเห็นมึงนะกูขับชนแม่งเลย พูดตรงผมรู้นะว่ามันอยู่ไหนผมขับชนเลยนะอยากลองเหมือนกันว่าขับชนมันมี damage ไหม โอ้โหเกมนี้ผมพูดตรงๆเลยผมไม่ได้ทำห้าหิวอะไรเลยยิงคนก็ยิงตัวเดียวเกม Call of Duty มันไม่มีอะไรค่อยโฟกัสเอ้ย เอ้ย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 วัยรุ่นอยากขับรถถังว่ะ เฮลิคอปเตอร์เราขับบ่อยอะไรไง ขับจนเบื่อครับผมมาขับรถถังดีกว่ารถถังแม่งเน่า มีรถถังคันไหนปะ รถถังบางคันมันก็ขับได้ไง นั่นคันนั้นปะ ไปหารถถังขับดีกว่าตอนนี้เรา เพื่อนขึ้นไปปะ ค่อยๆลงนะผมลงแบบช้าๆลงจอดเรียบร้อยเว้ยมา ลงมาดิจะได้ไปแล้ว เออแค่ขึ้นมาดิกูพูดลงน้ำหอยเลยรถถังปะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง ไหนเบอร์สองอยู่ไหนมันยิงกันอยู่ไหนวะ โอ้ขับทัวร์ไปเรื่องขับดูเลยนี่ครับผมเราขับมุมสูงเลยน้องรัก โอ้โหหยุดยิงเล่นได้เพื่อนกูเข้าใจผิดเลย เอาดูลงแล้วหนึ่งแป๊บนึงนะ เราจะเปรี้ยวซ่านะครับผมเกมนี้ มันน่าอยู่ด้านบนมั้งเราไม่รู้อ่ะเฮ้ย ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นบ่อยอะไรขนาดนั้นมั้ง เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มันรีเว้ย อ้าวเราจะลงเอาเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าเงี้ยว ลงเอาเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าครับผมวัยรุ่นเออลงจอดแบบไม่สวยงามสักเท่าไหร่ อยากเห็นเฮลิคอปเตอร์ระเบิดปะ นี่ยิงแง่งไอ้ซ่า เฮ้ยมันจัดเลยวะยิงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ไปเลยน้องรักโอ้โหกระตุกจัดกระตุกเวอร์อยู่ในสถานที่นั้นนะ โอ้ไม่มีประโยชน์อ่ะกูรู้สึกว่ากูไม่เหมาะกับการเล่นแบบแบบนี้มากพูดตรงนั้นกูจะไปทำคลิปเล่นจริงๆนะกูไปเล่นแบบซอมบี้ดีกว่า มาเล่นแบบอันนี้รู้สึกแบบโคตรกระโปงเลยหมาเลยเพื่อน thank you มากเพื่อนที่แบกกูแค่แค่แบบคนขี่ฮอลีนะ คอยหาคนชน อยากรู้ว่ากูจะชนคนแล้วมันจะตายปะกูอยากรู้แค่นั้นเลย เออนี่น่าสนใจจริงนะหาคนชนแป๊บนึง ผมจะบินชนมันเลยจริงๆนะผมรอบนี้เราจะไม่ฟ้า เฮ้ยใจเย็นๆ
Diesel is about to explode. Can't stand the chopper!
มึงจะยิงฮอดีกูทำฮอกอะไรนี่ ปังแล้วเฮลิคอปเตอร์จะแตกเอ้ยนี่ไงมีคนขับชนแม่งเลย เจอกู
I'm down.
<laughs> โอ้ยยังไม่ทันได้ขับเลยอ่ะโอ้โหกูแตกช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อน ทำเหี้ยของกูเนี่ย <laughs> โอ้ยยังไม่ทันได้เอาฮอลิคอปชนมาเลยอ่ะโคตรรับไม่ได้เดนเดน
The airdrop is coming.
เดน เดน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 นั่นไงคนอีกหนึ่งคนนั่นยิงแม่ง มาพอพอละพอละเราเราเลิกติดเล่นกันดีกว่าผมว่ารู้สึกว่าผมเล่นติดเล่นเกินไปละโอ้โหเลือดสาดกินยาผมไม่ใช่ยาแล้วอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ใช่ปะเอออันนี้เอ็นเอ่มค่าเกาะแล้วก็ยา โอ้โหเกาะพันรัวๆปาสมุกใส่กูทำไมเพื่อนกูกูไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย เออมึงเป๋าเต็มแล้วเราจะไม่เก็บแล้ว ตอนนี้โอเคเราตัดมาแล้วเราตัดมาตอนเจอแมวนะผมแมวทำอะไรได้ไหนคุยกับแม่งรอบสองนี่ ยิงกูตายซะไอ้เหี้ยมัวแต่คุยกับอะ เฮ้ยเปล่าเปล่าเหมียว thank you มาก
Flight will arrive in one minute.
เปลี่ยนกับไอ้อันนี้ scope ไม่จำเป็นครับเก็บมาทำหอยอะไร ไม่ได้ใช้ก็อย่าเก็บเพราะผมเก็บกระสุนมา ตามนี้นะผม scope เราใช้ scope หนึ่งโอ้โหเศร้าเลย scope ตอนแรกคิดว่าแต่ไม่จำเป็นแล้วแม่งไม่เจอคนอีกเราตัดต่อเลยน้องรักตัดไปเลย โอ้โหมาแล้วน้องรักเรามาตรง airdrop แล้วโอ้โหปืนครอบทองด้วย อันนี้ใส่แล้วก็เปลี่ยนนี้ด้วย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ เปลี่ยนแทนแฟลชแล้วกันนะผมแฟลช scope สามนี่เอามาใส่กับ scope สามนี่จำเป็นวะปืนปืนนี่เป็นปืนปืนอะไรปืน ปืนพกระเบิดเหรอ มาเราเปลี่ยน scope ด้วยเรา scope เราเปลี่ยนเป็นนี้นะผมตามนี้ไหนลองดูดิ scope เป็นยังไงบ้าง ก็ห่วยคือเดิมแหละไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่เรา มาเข้าไปอยู่ในบ้านนะผม ขับเข้ามาในบ้านเลยครับผมลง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 เราอยู่ที่นี่แหละที่นี่คือถิ่นฐานเราเว้ยเราตั้งตรงนี้เป็นถิ่นฐานเราหาของแบบ อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเรามีฟังก์ชันเปิดแบบแยกร่างอยู่
Your teammate
หาคนแบบนี่เปิดฟังก์ชันแบบแยกร่าง ตายสาม
The airdrop is coming.
แยกล่างไอ้สัตว์มึงมา หรือเปล่าเดี๋ยววะ คนบอกว่าอยู่แถวเนี้ยกูปาระเบิดแม่งไอ้สัตว์ ไม่รู้หาเหวเลยกูปาไปก่อนไปเลยน้องรักปิกาจู
Airdrop has been delivered.
ไอ้เหี้ยมึงอย่าโผล่งี้ดิกูตกใจไอ้สัตว์พี่มึง ด้านบนมีใครอยู่วะ ด้านหลังมีกล้องส่งนะผมยิงแม่ง ยิงอะไรก็ไม่รู้แม็ก reload เร็วเรียบร้อยปืนกู ปืนกูอวตารมากตอนนี้ ทั้งนั้นนี่มันคือ perk อะไรก็ไม่รู้นะ มันอยู่ด้านบนหัวกูเนี่ยนะใช่ปะ ใช่ไม่อยู่บนหัวกูกูจะขึ้นไปยังไงด้านบน นี่ไงสัตว์ตายไปดิเอาได้หนึ่งคิวเฉย เอ๊ชนะ ภารกิจสมบูรณ์ได้ที่หนึ่งนะผมจากทีมยี่สิบห้ากูได้คิวสองคิวเองอะหรือว่าคิวเดียวนี่นะผมกดไปต่อเนี่ยกูก็วิ่งขับเฮลิคอปเตอร์งูๆไปคนเดียว นี่นะผมส่วนเวลาจบมันก็จะมีแผนที่โชว์ประมาณนี้นะผมซึ่งเอิมมา ผมสังหารแค่คิวเดียวโคตรตึงเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ Call of Duty นะผมเสียงเกมนี่ปรับไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าผมไม่รู้กับเสียงเกมของเกมอันนี้นะผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปละกูไม่มีประโยชน์หอยอะไรเลยเกมเนี้ยเงาขอดูแรงตัวเองหน่อยนี่ไงขึ้นแล้วครับผม <laughs> ได้อยู่ปะเอ้ยกดออกก่อนมา มาแล้วผมจบแล้วโอเคกูจะพูดซ้ำสนส้นตีนอะไรเนี่ยมาแล้วผมเรียบร้อยได้เงินมาห้าร้อยบาทคุ้มอยู่มั้ง โอเค มาเป็นหนึ่งกับล็อบบี้ก่อนถ้าเราคลิปนี้ก็จบไปแล้วกูจะพูดย้ำทำไมโอเค กูจะพูดย้ำปะเนี่ยเออไม่ต้องพูดย้ำหรอกวะอ่ะ ขอไปละขอตัวไปละลาก่อนนะน้องรักคามุย
Up on dirty money, I gave it a bird back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you run a y'all gang or you Subu. Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't not a nigga now. Ooh, I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember getting them all with a O G. Now.